สวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้ผมจะพาไปเบิ่งนาครับ ว่าน้ำมันลดไปครับ เดี๋ยวผมพาไปครับ ตามผมมาครับพี่น้อง ไปครับพี่น้อง เดี๋ยวผมพาไป นี่ครับพี่น้อง น้ำกะลดลงแน่แล้วครับ เดี๋ยวผมสิพาย่างข้ามสะพานไปครับ ไปครับพี่น้อง ย่างต่อ เดี๋ยวผมพาไปเบิ่งอีกรอบๆ อีกครับ มาเบิ่งพี่น้อง หม่องน้ำออกจากไฮ่นาลงห้วยครับ เดี๋ยวผมสิถ่ายเบิ่งครับพี่น้อง มันขาดอยู่สองหม่องเลยครับ นี่แต่หม่องใหญ่ๆ เลยครับ หม่องมันขาด น้ำมันมาแฮงจังครับพี่น้อง เดี๋ยวผมเจ้าให้เบิ่งครับพี่น้อง น้ำมันสิลงห้วยครับ ป่องนี่ครับ นี่ครับ ลงไปใส่ห้วยเสียเต้นครับ ข้างๆ กันนั่นสิมีอีกห้วยหนึ่งครับ เป็นห้วยน้อย แต่ว่าเขาเอิ้นเป็นห้วยกุศะเลาครับ เดี๋ยวผมจะพาไปเบิ่งครับพี่น้อง ไปพี่น้อง ตามผมไปครับ นี่ครับ เขาเอิ้นห้วยกุดเสาเหล้าครับ ห้วยน้อยครับ มันสิไหลลงมาประจบกันพอดีครับ กับห้วยเสียเต้นครับ เดี๋ยวผมสิถ่ายเบิ่งครับพี่น้อง นั่นครับ มันสิไหลลงมาประจบกันพอดีครับพี่น้อง นี่ละครับ เขาเอิ้นสามงามว่าซั่น ผมก็เอิ้นตามเขาแหละครับ เอาเนี่ยครับพี่น้อง เดี๋ยวผมจะขอจบลงส่ำนี้ก่อนครับ เดี๋ยวผมสิมาถ่ายให้เบิ่งอีกเรื่อยๆ ครับพี่น้อง นี่ครับ ผลของการภัยธรรมชาติครับพี่น้อง น้ำท่วมเขา นั่นแหละครับพี่น้อง บ่โทษไผครับ มันเป็นภัยธรรมชาติครับพี่น้อง ส่ำนี้ครับพี่น้อง สวัสดีครับ